เปิดโคแม่ลูกลูกผูเนาะ49,000เด้อพี่น้องเด้อมองหาอยู่ แม่นี่เป็นงัวไทยใหญ่บ่หรือใหญ่บ้ามันบ่ บ้ามันใหญ่เด้อพี่น้องเบิ่งต่างหน้าเราครับเบิ่งต่างหน้าเรา พับหน้าแม่กับลูกถอดพิมพ์กันมาเลยครับ49,000บ่พอ ลูกสูงเมตร30ไปปลายแม่นี่สูงเมตร40บวกๆ49,000ตัวเดียวบ่ ตัวนี้แม่นบ่
คู่นี่แม่ลูก
แม่ลูกเท่าไหร่
49,000ขาย
49,000ขายเนาะ ห้องไปหาหมื่นจะขายบาง49,000ตัวนี้แม่นบ่ บ่แม่น ใส่มีคมเดียวนี่บ่ เอาใส่เลขโทรศัพท์มาทีนี้ เรียกโทรศัพท์เจ้า ครับ 062 4822 503 49,000หม่องขายเนาะ อ่ะ ฝนตกอีกแล้วพี่น้องครับงัวบ้านไหนล่ะพ่อ ฮะ ผู้สอดเนาะ บ้านเปื่อยบนผู้สอด ครับผมให้มานพ่อให้มานน้ำกันมาเนี่ย ฟังนี่เป็นงัวเลี้ยงหลาย ฟังนี่งัวเลี้ยงหลายไปเดี๋ยวผมสิยางไปข้างในกันพ่อขอบคุณหลายพ่อ เจ้าของงัวเขามุม เอ้า แม่นี่ท้องแล้วบ่โอ้ซื้อ2ใน3พี่น้องเด้อ
เดือนกว่า
เดือนกว่าเนาะโอ้ บ่ ฮะ ตัวท้องเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อไปก่อน อึ๊บ อึ๊บเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเข้ามุมก่อน งัวลีดงัวบีบมาเตอร์ตัวนี้หมู่บ้านผมมาเบิ่งเนี่ยยังขายไปได้อยู่พี่น้องตัวนี้เด้อเป็นห้อง5-6 หมื่นนี่แหละบีบมาเตอร์ของอาจารย์ ทางนี้ เพิ่นได้ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มาลุ่มงัวตอนนั้นครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อ โอ้ย สาวหน่อย เท่าไหร่ตัวนี้ หมื่นเท่าไหร่ก็ 13,500 หมื่น นี่ตัวแดงๆหน่อยนี่ หมื่นเท่าไหร่ 19,500บ่อ้าวงัวเลี้ยงพี่น้องงัวสาวน้อยเด้อ แม่ลูกก็ 19,500เอาพี่น้องของถึกราคาย่อมเยาเด้อประเทศนี้พอแล้วพอแล้ว อยู่ท้ายตลาดต้นทำช้านี่แหละพี่น้อง <laughs> 50,000เด็ดขาดเด้อ <laughs> ผมหมื่นลบแล้ว 19,500เอ้างัวเลี้ยงพอแล้วครับพี่น้องที่ว่าทั้งบ้านให้ผมหางัวเลี้ยงพอเด้อ แม่นี่เป็นงัวไทย ไทยน้อยเนาะ ไทยเล็ก ลูกแม่แม่ลูก 19,500ส่วนสาวนี่ ติดโบดหน่อยหนึงเนาะขาดำใบหูดำเครื่องดำปะ 19,500คือกันเนาะเปิดไว้อ้าวผู้ใดมองหาราคาย่อมเยาพี่น้อง โอ้ยเละปันเตเห็ด หมู่บ้านมันขี่มาเบิ่งรอบหนึงเด้มันแห้งแป้งเลยเด้
โอ้ยมันตก
ตกมื้อเช้าที่ห้า เขากลับหลายเด้ เขาแก่กลับหลายแห้งเลยมันลงบ่ได้นำมันสงสารงัวนำมันคนแก่กลับเลยฮอดครึ่งทาง จอด ขึ้นเขาพันเอ้าเรียกโทรศัพท์ เรียกโทรศัพท์น้อง
064
064
691
691
6311
6311
อำเภอเมืองศรีสะเกษ
อำเภอเมืองศรีสะเกษตัวนี้เพิ่นเรื่องหยังกันเอง
อันนี้เพิ่นขายกันครับ
เพิ่นขายอะเนาะ
ขายแล้ว30,000
ตัวเท่าไหร่
34,000
โอ้งามพี่น้องตัวนี้ตัวละ34,000เพิ่นขายไปแล้วตัวนี้ ยังแต่เอาออกเท่านั้นล่ะ เพิ่นซื้อกันแล้วครับตัวนี้ตัวแดงๆนี่ซื้อไปแล้ว34,000ไปบัดนี้ย่างเบิ่งข้างหลัง งัวหมู่เช้าผมมาขับรถผ่านกันน่ะเขาเอากลับหลายแห่งพี่น้องเขาแก่กลับทั้งยโสทั้งบุญล่ะทั้งออกไปทางราศีบุญล่ะแก่กลับแห้งมันฝนมันตกมื้อเช้า ตกแต่ตี 4เอ้ยตี 5แหม เบิ่งกำลังตาวนมแม่อยู่เลยตัวนี้ ลูกผู้ตัวนี้พี่น้อง เพิ่นกำลังตอนอยู่ เดี๋ยวไว้ครับไปต่อไปก่อน เอาตัวนี้ ไล่ไปไหนงัวเลี้ยงหน่อยตัวนี้ฮะ เอ้า โอ้ยว่าแต่ผู้ใด ตัวออกมนๆนี่บ่
ครับ
เล่มันได้นี่แม่นบ่
นี่มันครับ
เล่มันนี่หน่อยเท่าใดล่ะ
มัน
ตัวแม่อีกต่างหาก
14,000ครับห้อง
ดึงเรามาเบิ่ง ดึงเราเบิ่ง 14,000 เห็นบ่
สูงไงดีครับ
เล่มันเด้อประเทศนี้เอา 14,000ราคาย่อมเยาเกษตรกรนี่สูงเมตร 30บวก เพื่อนขี้ต้มหน่อยนึงต้นนั้นขายไปเนาะตอนนั้นเนาะ
ตัวนี้ก็ขายได้ครับ
ขายไปแล้วตอนนั้นตัวนี้ 14,000 เนาะ
ตัวนี้18,000ครับ
ตัวนี้ขายไปเรียบร้อย
ยังครับยัง
เอา 18,000 บาทตัวนี้
ตัวนี้มัน18,000มันง่วงงามครับ
มันง่วงงามเนาะเป็นออกเป็นง่วงงามช่วงนี้ประมาณง่วงประมาณ 7-8 เดือนได้ปะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองกันเอาเนาะ ตัวนี้ 14,000 เนาะ
ครับ
ตัวนี้ 18,000
18,000เพราะมันบ่มีตำหนินะครับ
สูงเมตร สูงเมตร 30บวก ไปอีกตัวไหน งัวไทยตัวนี้
ตัวนี้ครับ
เอางัวไทยเด้อตัวนี้
10,500นี่ครับตัวนี้ห้องครับ
แม่ทองที่
นี่บอครับบอทองครับมันแยกลูกมากครับ
โอ้ไทยแท้ๆได้แล้วครับ
ครับไทย
นาบ่งบอกเลย
ไง
ไทยใหญ่เนาะ มันมาถึงหน้าไกลกลางกว่า
ตัวนี้9,500ครับ
ตัวเขาหักนี่บ่
ครับ
9,500
9,500ต่อรองได้ครับ
หัวเหล่มันขายไปยังไง
ตัวนี้ก็ยังครับ
ต้องขายไหวก็กันเนาะ
ตัวนั้น เป็นว่า20,500บ่ครับ
แห้งขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ
ครับ
ต้นนี้เขาไล่ซื้อหัวเหล่ไปขุนกันเลย
ครับ มันได้ซื้อผมก็เอามาตัวหนึ่งคน
เขาไล่ซื้องัว ขายไปละ
ขายไปแล้ว
เห็นว่าเขาหาซื้อหัวเหล่ไปขุนกันนะ
ตอนนี้งวหลีกำลังมา
หัวเหล่กำลังมาแรงเด้อ
ครับ
แปลกๆว่ามาเรื่องถอยเนาะ
มามันเริ่มถอยๆเนี่ย ครับ
เพราะว่าผมเบิ่งหลายช่องแล้วมันเป็น เขาซื้อไปอย่างไรบ่เข้าใจระบบเขา
พวกงัวหลีแบบงัวแม่คนก็เอาไปเลย
แม่น
ผมเอางัวแม่มาเพิ่นเอาซื้องัวแม่เนี่ยงัวเถิก
เอาที่ละใส่เลขไหมโทรศัพท์
แล้วครับ
โทรศัพท์มา0
062
062
614
614
4171
4171
ครับ
พี่น้องก็เทียบเบิ่งละโทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องง่วงอยู่ทั้งสีขอหรือสุรินทร์ทั้งเจ้า
อยู่ปังกู
ทั้งกู
ข่อยมองเขาสิไปขายคือกันแม่ เออข่อยฮู้อยู่
ท้ายตลาดเริ่ม <laughs> แดดออกมาแล้วตอนนี้ก็เริ่มให้แน่อยู่ แต่คือสิบ่แห้งดอกเนาะเละเองเสียเนาะ
ตกแป๊บเดียวนึง
โอ้ย คนกลับหลายได้มื้อเช้ารถสวนทางผมมาทางราศีน่ะ รถ นี่ก็หมื่นเดียวนะครับซื้อไปลงหัวเล่หน่อย โอ้ยบางนี่มวนอกโลกเลยเนี่ย <laughs> กินรถผิดขายไปแล้วน้องตัวนี้ซื้อไปแล้ว
ขายเพิ่นครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
10,000
โอ้ ย ไปก่อนเดี๋ยวที่นี่ ง่วงงามสองตัวที่นี่เด้อ
มันยากก็ได้เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้นิ่งกันมองได้เองบ่
มันได้ออกมันคือเก่า
เฮ้ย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 
นั่นนะไปไปไป
เฮ้ย
ไปมาก่อนจะมาเฮ็ดต่อ
โอ้ยก็ยากไปบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออจะมาเอาก็ได้เดี๋ยวเจ้าเฮ็ดไปก่อน
สูงเมตร40นิดๆครับสองตัวนี้
บ่เฮ็ดก็ว่าบ่เฮ็ด
โอ้ย
โอ้ยก็บ่
เป็นรูปได้เนี่ย ทุกสองตัวเลยวะ ตัวนี้ซูเปอร์แมนเนาะ ตัวนี้45,000เนาะลูกซูเปอร์แมนส่วนตัวนั้นล่ะ 34,000เงินได้ผมออมไปก่อน ปึ๊บปึ๊บถ่ายก่อน ของยายเนาะ
เจ้าท่านไปหาเราเนาะนั่นล่ะ
เออ โอเคโอเคโอเค เครื่องอมตัวนี้เครื่องอมเครื่องอมเครื่องอมเครื่องดำตัวนี้ มายายตัวนี้ตัวต่อไปยายมาสิเปิดในคลิปหนึ่งเลยตัวนี้เท่าไหร่ครับ
33,000ครับ
พี่33,000นะพี่เนาะ33,000พี่ <laughs> ตัวนี้นะพี่
34,000
34,000งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องงัวงามครับ แม่ทั้งสี่โตเลย โอ้ราคานี่ประมาณพี่น้องงัวงามก็พอได้ขายอยู่ดอกถ้ามัน ฝนบ่ตกมื้อนี้มันสิขายดีเนาะมื้อนี้เนาะ คนเขาบอกมาซื้อกันไหม
แดดเขาจะออกนี่
โอ้ยมาที่เราใส่เบอร์มาไอ้โทรศัพท์ผม
08
08
547
547
573
573
14
14
ครับผม
ทวนราคาตัวนี้
34,000
ตัวนี้ครับ
33,000
33,000ตัวนั้น
33,000
อ๋อ ผมถามแล้วมันอยู่ในกล่องเลยล่ะ สูงเมตรสำคัญเมตร40มาเลยเนาะทั้ง3โตเลย4โตเลย มาบัดนี้มาเบิ่งงัวทั้งสี่บัดนี้ ค่อยขยับขยันไปทีละนิดทีละนิดทีละคืบทีละคืบ โชคดีครับ แม่น ไปเบิ่งเอาเด้อมันตัวปล่อยแล้วผมได้อยู่จัง ว่าหมองเห็นงานของยุงนี้ ข้างปุ๋ยของยุงคุณตุมพรนี่ ปุ๋ยหอยปุ๋ยตะหอดตะกุนเตาอะไรเตาเทอร์โบเตาบินเตามังกรแม่นหมดเลย
เดี๋ยวนี้ไม่ได้สมโตเบิดล่ะแต่บ่อีหลีเตอบ่สม
เพชรต้องขิงนำ ไป ปึ๊บ เอ้ยอย่าฝ่าติด
มันตก
โอ้ย ไปหาของมุมดีกว่าปะ ได้แล้วง่วงเจ้าพ่อใหญ่เดือน หมูมี่
ง่วงนี่
ไปอะไรเรียบร้อยเนาะเอ้าบ่ถามมันง่วงไปและก็บ่ถาม ของไผ่ตัวนี้เนาะนี่แม่แดงๆนี่ของไผ่นี่ ของไผ่พ่อใหญ่แดงพ่อใหญ่เดือน
ของไฟบอล
มันขายอะไรมาไหนตัวนี้ เท่าไหร่ไอ้35เด้อ ของยี่แต๋วนี่แหละครับผม
จำตัวอะไรก็ได้
แม่ลูก 35
ตัวทำเก่า จำ1,000
แดงเลยถึกแดดถึงแดงครับที่นี่
จำไม่หา
35งัวของ ไอ้ลูกเพชรแต๋ว35งามอยู่ครับพี่น้องครับตัวนี้ลูกกับประมาณบ่เกิน 3-4 เดือนนี่แหละ นั่นกำเงินมาปลุกเพชรยังเฮ็ดใบบ่
เฮ็ดใบ
โอ้
ลงใสลงใส ลงใส
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปก่อน
เกียรติละมา
โอ้ยกูพลาดละงานนี่ เกือบบุญบ่เดียวมาครับ35หยิบไปเดี๋ยวทีละนิดทีละหน่อยครับ เอาทีละ เรียกมาใส่เร็วโทรศัพท์ก่อน0เท่าไหร่0 35 063
507
507
9240
9240ตัวนี้ลูกตัวนี้ลูกตัวไหนเนาะ
ครับ ต้นนั้นลูกตัวนี้
โอ้แม่นี่เท่าไหร่นี่เฮ้า
แม่นี่เปิดไว้38
38ตัวหนึ่ง35เนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องจากไหนตัวแรกก็โทรมาง่วแมง2ตัวเลยลูกแมง2 ตัว
ตัวนี้ลูกพริกแดง
ตัวนี้พริกแดงเนาะ
ตัวนั้นสมโต
โอ้นี่พริกแดงครับ พ่อของเจ๊แต๋วเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวผมออกไปหาตั้งรักไปก่อน เพิ่นต่อกันอยู่ครับเมื่อกี้เพิ่นต่อกันอยู่ราคากับพ่อเอาอยู่ครับพี่น้องครับ ไปไหนล่ะหัวหน้าขี้ต้มบ่ <laughs> ผมที่คุณน่ะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถได้เหนียว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวตั้งรักไปก่อน ว่าแม่นโคกน้องหน้าโมเดลครับพี่น้องเด้อ
ดำหน้าเลย
ดำหน้าเดี๋ยวนี้มีกาตบกาได้เลยเนาะ